ก็คือต้นดอกอะไรเนาะ คือสวยงามคักแท้ สวยงามจริงพี่น้อง ผู้ใดรู้มั่งครับ ว่าชื่อเขาต้นอะไรครับ เหมือนกับต้นสมุนไพรอะไรนะ ผมจำไม่ได้ จะใช่หญ้าน้ำดับไฟใช่ไหมเนาะ ใครรู้บ้างครับ ใครรู้ก็พิมพ์เข้ามาบอกกันบ้างนะครับ เห็นสีเขาสวยดีนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ดู และก็อยากรู้ด้วยนะครับ ว่าเขาคือต้นอะไร ใครรู้บ้างครับ ยังไงก็พิมพ์เข้ามาบอกกันบ้างนะครับ ขอบคุณครับ ขอความกระจ่างชัดให้กับทิดโยคนซื่อเซอร์หน่อยนะครับ ว่าเขาคือต้นอะไรดอกอะไรนะครับ ยังไงก็ช่วยบอกกันหน่อยนะครับ ใครที่รู้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีทั้งตูมทั้งบานนะครับ ผมเองผมก็ไม่รู้ว่าเขาคือต้นอะไร แต่ที่แน่ๆเห็นว่ามันสวยดีนะครับ ใครรู้ชัดเจนแน่จริงก็บอกกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ